ดิดี้จะพาผู้ชมไปส่องธุรกิจทำเงินในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์หนีไม่พ้นธุรกิจคาร์แคร์ล้างรถนะคะโอ้โหตอนนี้คึกคักอย่างมากเลยค่ะโดยเฉพาะการล้างด้วยเครื่องอัตโนมัตินะคะตอบโจทย์คนที่มีเวลาน้อยแถมราคาก็ยังถูกด้วยใช้เวลาต่อคันไม่เกินหกนาทีเท่านั้นค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะบรรยากาศร้านล้างรถอัตโนมัติบริเวณถนนบรมไตรโลกนาถอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเป็นไปอย่างคึกคักมากเลยนะหลังเทศกาลสงกรานต์ทำให้มีผู้ใช้รถยนต์ต่างนำเอารถยนต์มาล้างกันจำนวนมากเลยนี่เข้าเครื่องล้างอัตโนมัติไปเลยแบบนี้นะคะเราไปเจอนายนฤศรโตสวัสดิ์เป็นผู้จัดการร้านล้างรถอัตโนมัติแห่งนี้เล่าให้ฟังนะคะว่ามีผู้นำรถเข้ามาใช้บริการล้างรถด้วยเครื่องอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องมากกว่าวันปกติค่ะซึ่งทางร้านก็ยังคงคิดค่าบริการตามเดิมนะคะก็คือเริ่มต้นที่ล้างด้วยแชมพูคันละ สี่สิบห้า บาทนะคะเป็นการล้างด้วยเครื่องอัตโนมัติอย่างเดียวค่ะไม่มีการอัดฉีดน้ำนะคะคุณผู้ชมนะแต่ละคันเนี่ย เขาจะใช้เวลาล้างคันละไม่เกินหกนาทีคุณผู้ชมโอ้เพียงเท่านี้เนี่ยรถภายนอกนะก็จะดูสะอาดเอี่ยมแล้วก็สามารถขับรถต่อไปได้ทันทีค่ะขณะที่ผู้มาใช้บริการก็บอกว่าต้องรีบนำรถยนต์มาล้างค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยให้แป้งดินสอพองหรือว่าสีเปื้อนติดตัวถังรถยนต์เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะทำให้สีตัวถังรถได้รับความเสียหายล้างออกยากดังนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าตอนนี้นะรถใครนะกำลังเปิดเปื้อนนะคะก็รีบไปล้างนะคะนี่คือหนึ่งบริการคาร์แคร์ล้างด้วยเครื่องอัตโนมัตินะคะเป็นการล้างที่ตอบโจทย์ผู้ที่มีเวลาน้อยแถมยังราคาถูกด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ